สวัสดีครับพบกับลุงเเอ็กพาแซบเส้นเคยนะครับ อ้าวจะเสียงดังทำไมป้านีตกใจ
เคาะเกลือ เคาะเกลือจ้ะ
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ยออเดอร์
ออเดอร์ปลาช่อนแดดเดียวจ้ะ
ปลาช่อนแดดเดียวครับผมแล้วก็มีปลาดุกมีหมูแดดเนื้อแดดนะครับวันนี้วันหยุดก็ทำออเดอร์ส่งลูกค้าเส้นเคยครับผมตอนนี้ป้านีก็หมักนะครับ วันนี้ไม่ได้บอกสูตรนะครับเพราะว่าถามป้านีแล้วป้านีบอกว่าเพิ่นหวงสูตรย่านมีคนมาเฮ็ดน้ำครับเพิ่นว่าเพิ่นย่านขายบ่ได้เพิ่นว่าป้าดดิโทษ หวงคักหวงแน่นะครับ พอหมักเสร็จแล้วป้านีก็จะโคเลโคเลโคเลเส้นเคยนะครับให้มันเข้ากันนะครับ ตอนหมักไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับป้านีหวงสูตรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าป้านีบอกว่าค่อย ถ่ายให้ดูวิธีหมักนะครับแต่ที่รู้ๆครับก็ปลาเกลือนะครับมันก็ต้องมีเกลือแหละครับ มีเกลือแหละครับ มีเกลือมีชูรสแค่นั้นแหละครับ
แต่เราจะใช้เกลืออะไรแค่นั้นแหละ
เราจะหมักแบบไหน1 กิโลเราจะใช้เกลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยแจกสูตรนะครับวันนี้ไม่ทันป้านีนะครับ ป้านีหมักไปแล้ว นี่ก็ใส่ถุงมือนะครับเราใส่ถุงมือขาวมันก็ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมัน ทิ่มมือนะครับถุงพลาสติกนะครับ ก็เลยต้องใช้ถุงมือนี้หนาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีก้างนะครับเวลาคนก็ต้องระวัง มันสีทิ่มมือเอาเด้อครับเด้อ เสร็จแล้วก็ต้องมาลูบๆทีละตัวอย่างนี้ครับให้เกลือให้ชูรสนะครับมันเข้ากัน วันนี้ก็จะทำไปทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ครับเพราะให้มัน ส่วนผสมเครื่องปรุงมัน ติดตัวปลาดีๆมันจะได้มีรสชาติเจ้มจนครับผม อ้าวเสร็จแล้วครับผมปานี้ก็จะเอามาตากนะครับตอนตาก เราก็จะหงายท้องให้มันซี่ปางงางถึงพระอาทิตย์นะครับ หงายท้องก่อนนะครับให้มันถึงแดดครับผม ก็ตากไปเรื่อยๆครับผมมีปลาดุกด้วยครับนู่น ปลานี้ก็ตากไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็แสงแดดเริ่ม ออกแล้วครับเช้าๆวันนี้ถ้าจะแดดดีครับผมหลังจากฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ
ฝนไม่ตกหรือฝนตก
นี่ครับสวยงามจริงๆครับผม ปลาไซส์เดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับ โอ้โหสีสันสวยงามครับผม ปลาดุกอุยธรรมชาตินะครับไม่ต้องใส่สีเนื้อเขาเหลืองเองครับผม รับรองตากแห้งเสร็จเอาไปทอดกินพี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บขนาดรสชาติเจ้มจนครับผม ครับตากปลาแล้วนะครับแล้วก็มาดูครับผม เราต้องคอยเฝ้านะครับแมงวันไม่มีนะครับแปลกเหมือนกันที่นี่ไม่ค่อยมีแมงวันครับผม แมงวันไม่กลัวนะครับกลัวเจ้าตัวนี้ครับผม ไปย่องดูมันครับ ดูน้องนะครับ นี่ครับ จ๊ะเอ๋
นอนตาเฉย
บอกว่าตากเมื่อไหร่ละเสร็จตู้แน่ว่างั้นนะโอ้โหจ้องเขม็งไม่ไปไหนเลยครับผมเห็นปลาเห็นหมูแดดเนื้อแดด โอ้โหน่ารักขนาดครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ปลานีก็ตากไว้แล้วนะครับปลาดุกแดดเดียวครับผมออเดอร์เยอะนะครับวันนี้ ก็ปลาช่อน ตากเรียบร้อยครับผม หงายท้องมันขึ้นนะครับให้มันซี่ปังงางไปถึงพระอาทิตย์เลยนะครับ มันจะได้ แห้งไวๆนะครับ มาดูตรงนี้ครับผมลุงแอ๊กก็จะใช้มุ้งลวดนะครับ บานหน้าต่างนะครับตากครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อแดดครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนหมักให้ดูนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับอันนี้ก็ตากเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นหมูแดดครับผม คลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับขอบพระคุณทุก การติดตามรับชมครับขอบพระคุณมากๆครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ